อย่าออกไปนะ เพิ่นเป็นเมืองที่นอนเพิ่น มาพี่มาพี่ แม่ แม่ แต่ว่าทำความสะอาดครับผมมาพี่แล้วมาพี่ มาพี่ มามา เข้ามา เข้ามา มันร้อนนั่นน่ะหยอง อย่าปิดอย่าปิด อย่าปิด ไม่ ไปออกไป เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้แม่ใหม่ สวัสดีจ้า ใช่ป่ะ โอ้โห บ่ได้ยินเสียงมาอยู่นี่ ใช่ป่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องแน่ เอา <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเหรอวะ อันนั้นสิพังแล้ว อันนั้นนั่นนะสิพังแล้วเนี่ย ทำความสะอาดดูดฝุ่นพี่น้อง ดูดฝุ่นดูดฝุ่นห้องแต่งตัว อาจสิหกแน่พี่น้อง ถ่ายทุกซอกทุกมุมให้มึง เพราะว่าเขามีลูก ลูกเขา มักเฮ็ดเลอะ คุณไปค้นอหย่างแม่คุณ แม่เก็บให้แล้ว ทำความสะอาดครับผม โอเค เรียบร้อย
หนูมาลูกมา
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ <laughs> ไม่ต้องปักดอกลมแห้ง ไม่ต้องปักดอกเฮ้ย มันยังเท่ กินเลย กินเลย ลมแห้ง ไม่ต้องปัก สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ลืมเสียบไหม ไม่ต้องปักดอกลมมันแห้ง ปักยังไงกับพ่เศร้าหยองดอกผมอ่ะ มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ออมมาม อันนี้ตะหน่อย เอ่อ ก้อย ก้อย บักไข่หลัง มามามา
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวกันจ้ะ
นี่นี่กินหยัง
นี่นี่กิน
กินเข่าวไปเลยได้นี่
นี่นี่กินข้าวมันไก่จ้าทุจ้าป้าป้านานาก่อนค่ะทุจ้าป้าป้านานาสวยๆค่ะ
เอ้ยยังกัดหน้าอีกเลยนี่เห็นบ่
ทุจ้าป้าป้านานาค่ะทุจ้า
ยัง
ยิ้มหวานทำไมทุจ้ายิ้มหวานเออ
ค่าเดียวนึงยังกัดหน้าอีกเลย
หัวก็ย้องย้องพี่น้อง เฮ็ดทรงไหนให้กระบอน
มา
มาจ้ะ
เพิ่นกินเข่าวมาจากบ้านยาแล้ว
เหม็นหยัง
เอ้ยยังกัดหน้าวะ แม่ทำความสะอาดค่าเดียวครับ สงสัยแพ้ฝุ่นนี่นี่
กล้วย
บักไข่หลัง อืม
กล้วย
เขาทากรุบกรุบอยู่
กินข้าวนำกัน
ให้ว่าเลยออม
มื้อนี้แพรวสิบ่ได้อยู่ ให้เขาไปอยู่เป็นหมู่ย่า
นี่ หน่อยสิซักผ้า เมียสั่งให้ซักผ้าครับผม อืม ครับ
บ่มีคนอยู่เป็นหมู่ย่า ป้านวลบ่อยู่
ไปธุระ
ป้านวลน้องบีตาไปธุระเบิด ย่าอยู่บ้านผู้เดียว ก็เลยสิต้องเข้าไปอยู่เป็นหมู่เลาพี่น้อง ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียว
เฮ้ยมาจากไม่งานป่ะหน้าบ้าน อืมครับมาก กรุบกรุบดี แบ่งแบ่งลุงได้แล้ว หัดให้ลูกกินข้าวเองพี่น้อง เวลาป้อนไปแล้ว
เพิ่นอยากมามีส่วนร่วมเราก็ให้เพิ่นนั่งนำ
ให้เพิ่นมีกิจกรรมนำ แปลว่าก็ทำ
อย่ายัดเข้าเบิด
ทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยวตาหน่อยก็สิไปเก็บครับผม แล้วก็สิ มื้อนี้ตาหน่อยมีหน้าที่ซักผ้า เพราะว่าแพรวาเข้าไปอยู่กับย่า แบ่งกัน ธรรมดาแพรวาก็สิช่วยตาหน่อยนั่นล่ะ เพราะว่าบ่มีไผอยู่นำผู้เฒ่า อ๋อ สุดความมึงกันน่ะ อ้อมมั่ม
ม้ามอิหยังคือเหนียว
หึ
บ่หยัง
บ่หยัง ครับ เออ ข้าวเหนียวบ่อยากกินข้าวเหนียว
มันหนาวแค่อาบน้ำให้เนเน่เวลาเดียวพี่น้อง มันหนาว มันเย็น แต่ก็เช็ดให้เพิ่นอยู่ดอก
จักข่อยยังบ่ทันอาบเลย
ล้างอีปิล้างอิหยังให้เพิ่น
เย็น
เย็นนั่นล่ะ
เย็น ไปอยู่กับย่านะ
หนาวไหมคะ หนาวไหม
หิน
ก้อยก้อยบักไข่หลังนี่กรุบกรุบดี
หนาวไหม หนาว
หำ
หนาว
แมน
หือ
แม่
มื้อนี้บ่มีงานพี่น้อง
มีอยู่ อือ
มีอยู่บ่
ยังบ่ได้ส่งพี่น้อง ส่งมื้อเว้นมื้อ เพราะว่ามื้อนี้ป้านวลเลาไปธุระ มันบ่มีคน มันยากหลายอย่าง
มื้อสามมื้อพุ่นบ่แม่นบ่อ้อ
สามมื้อ
มื้ออื่นก็เอาย่าออกมา มาเล่นทง
ยาก เทิงสิได้รับน้องมายนำ
อืมอันนี้แซ่บคักแค่ว่าบ่กิน กรุบกรุบแซ่บกว่าตับอีก อืม คนเลียดเหนียวเหนียว
อุ๊ย อ้าว ได้เอาเสื้อแขนยาวไปนำ
ผ้าห่มก็มีแล้ว
เรานอนในห้องเลยเนาะเนี่ยเนาะ
อืม ไม่ตบยุงอยู่หั่นเด้อ นี่ยุงกัดลูกอยู่ไสนี่ มึงหันน่ะนี่
ลูกอยู่นำเจ้าของแท้ๆยังมาถามเมีย
อยู่นำเจ้า
เอากล้วยมาให้ข้อยนะ
อิ่มเหรอ
ข้อยสิกินข้าวกับกล้วย
เรื่องง่ายอ่ะหืม
ถ้าเอากล้วยเข้าไปกินนำเนาะลูกเนาะ
เรื่องง่ายสิคือบ่ไปอยู่นำผู้หญิงฮะ
มันแม่นลิง นั่นนี่ มันแม่นลิงจ้ะ
ครับ
นิ่ม
ลิงบ่แม่นลิง
เต้า
เต่าอยู่ไสอีก
ก้อยบักไข่หลังอันไหนก้อยเองแซ่บแซ่บเสด็จเลยอะกรุบกรุบดีอืมอืมก้อยบักพริกใส่
แม่นพริกเลาเบิดต้นแล้วติ
มัน
นั่นนั่นน่ะ
อืม
เป้าเป้าเป้า
จ้า
เป้าเป้าเป้า
เป้า
มื้อนี้เขาเจ้าลงปลาจะอยู่หน้าบ้าน
คนหลายบ่
ก็เลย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 ก็เจ้ากำลังมา
จ้าไปเบิ่งเพิ่นลงปลาเนาะลูกเนาะ
อืมน้ำเหนียวว่ะ
เนาะ ทั้งว่าเหนียว ม้ามอิหยังคือเหนียว
บักพริกบักพริกข่อยคือเด็ด
ที่ได้คั่วบักพริกให้พี่น้องเดะน่ะ
ฮะ
ที่ได้คั่วบักพริกให้พี่น้อง
มื้อแลงยามมื้อแลง
เด็ก
เผ็ด กินอะไรถึงเผ็ด
ยามมื้อกลางเว็นบ่ไหวไปซักผ้าแซ่บ
กินอะไรเผ็ดคะ
ขายหมดซุอย่างพี่น้อง
พี่น้องสั่งบักพริกเข้ามา
อืม แพรวานี่ขายหมดทุกอย่าง เก็บสิบผสมร้อย
เก็บห้าเก็บสิบไปซั้นล่ะพี่น้อง
อืม เก็บห้าเก็บสิบไป
แต่ปานนั้นก็บ่ห่างบ่มีคือเพิ่น
อืม แต่ก่อนแฮ่งลำบากกว่านี้ดอก บ้านก็ต้องเช่าเขาเจ้าอยู่ ซุมื้อมีบ้านของเจ้าของ ก็ญ้อนความพยายามของเรานั่นแหละ หลายคนถามว่า ตาน้อยเจ้าคือเก่งแท้ ในการ ตาน้อยก็บ่ได้เก่งดอกพี่น้อง มันอยู่ใน กะ เนาะ คือว่าขอขอบคุณ คำสบประมาททุกคำแหละ แต่ก่อนนี่ โอ้ย ตาน้อยกับแพรวานี่ถูกคำสบประมาทเนาะ แพรวา
ด่าว่าซั้น
อืม
ว่าว่าซั้น
พาลูกพาเต้าเร่ พาลูกพาเมียเร่ร่อน
ผีบ่มี
ผีบ่มีอิหยังก็
ผีบ่มีศาล
อืม เนาะ นั่นล่ะ มันก็บ่มีไผรู้ตัวเจ้าของดีส่ำตัวเจ้าของ
รถ รถ โอ้ อยากนั่งบ่ มามาแม่เอาไปนั่ง ว่าผี
ใช่ครับ
ผีบ่มีศาล พากันเร่ร่อน บ่มีหม้องอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม
อือ จ้ะ เราบ่ทันได้ฮอดยามเนาะพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดยามเฮ็ดยามสร้าง
ตอนตาน้อยมาถมที่ก็ทำให้มัน หยังเกาะ
เราพ้อมาหลายพี่น้อง แต่ว่าเราก็เก็บ เก็บคำ คำพวกนั้นมาเป็นแรงผลักดันนะพี่น้อง ให้ฮึดสู้ เรา เราบางเที่ยเราก็น้อยใจอยู่ แต่ว่าเราก็เก็บ เก็บมันไว้ให้มันมาเป็นแรงผลักดันให้คนที่เขาดูถูกเราแล้วเขาเฮ็ด เขามาเบิ่งเราอีกเที่ยหนึ่งเขาว่า เออ มันก็เฮ็ดได้นี่หว่า เราอย่าไปท้อพี่น้อง แฮ่งคนดูถูกละแฮ่ง แฮ่งเฮ็ด เฮ็ดโลดพี่น้อง คนดูถูกเราส่ำใดเราแฮ่งมีแรงเฮ็ด ฮึบฮึบฮึบให้มันเฮ็ดขึ้น เฮ็ด เฮ็ดให้เราห่างเรามีเรานี่ ถ้าบ่แม่นห่าลางคน โอ๊ย เขาดูถูกกูโพด กูบ่เฮ็ด กูบ่กล้าเฮ็ด กูบ่กล้าสร้าง อย่าไปคิดพี่น้อง แฮ่งคนดูถูกเราแล้วเราแฮ่ง
ครับ
ฟ้าวเหยียบเจ้าของให้ขึ้นโลด
ก็เจอตัว
ดีดเจ้าของให้ขึ้นโลด แฮ่งเฮ็ด คิดว่า เออ กูต้องเฮ็ด
เฮ็ดให้ได้
อืม เขาดูถูกกูส่ำนี้ กูต้องเฮ็ดให้มันดีขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าที่เขาดูถูกกูไว้ ถึงเราสิมีห้ามีสิบเราก็เก็บโลดพี่น้อง
เก็บอืม เก็บใส่ไหได้
อย่าประมาทเด้อ บาทหนึ่งขาดบาทก็บ่พอล้านเด้อพี่น้อง
เหรียญบาท ล้านเหรียญก็เป็นล้านบาท เนาะ คิดง่ายๆ
แพนี่ เงินทุกบาททุกสตางค์นี่แพสิเก็บอย่างดีเลย แพ
เหรียญห้าสิบตังค์ก็อืม
แม้ขนาดเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญสลึงแพก็เก็บจ้ะพี่น้อง คนเราอย่าดูถูกเงินบาทเงินเหรียญ ห่าลางคนเขาว่า อั่น แต่กี้เนาะ ที่ว่า อ่า อ่า พากันไปอยู่เคหะ ก็เว้าดูถูกจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแพก็
อืม
แพก็บ่ได้โต้ตอบบ่ได้หยังดอกแพก็
บ่ได้
เออ ก็
เป็นแรง
เป็นแรงผลักดันเรา
อืม
เรา
เจ้าของต้องเก็บเด้อเฮ้ย
อืม เราอ่าน
อืม
เราอ่านคอมเมนต์เพิ่นแล้วเราก็มีให้เรามีแรงผลักดัน
อืม
แล้วก็ ที่
แม้ แม้แต่สิไปกิน <coughs> แนวแพรวามัก ลางเที่ยไปกิน เฮ้ย เฒ่า ขอกิน เอ็ม เค แหน่ เฮ้ย เจ้ากินเถาะเฮ้ย ไปกินหมูจุ่มเรือนเราก็ได้
พ่อ ควาย ควาย เร็วเร็ว เร็วเร็ว ควาย
ไปไหน
<coughs> พี่น้องแหละ <coughs> คน <coughs> เนาะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ติดตามช่วงหนึ่ง ช่วงชีวิต ครอบครัวเราเปลี่ยน ก็สิมีช่วงหนึ่ง ที่เราได้กลับมาอยู่ มาอยู่บ้าน
แล่นไปหาเอื้อยเลยวะ
ก็คือ ช่วงที่เราไปเช่าบ้านอยู่ ถามว่าเป็นหยังคือไปเช่าบ้านอยู่ เราอยากมีความเป็นส่วนตัว เราก็เลยออกไปเช่าบ้านอยู่
อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ก็อยู่ได้
แม่น อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ก็อยู่ได้ อยู่นำพ่อนวลก็อยู่ได้ แต่ว่าเราก็อยากมีความส่วนตัว เราก็ไปเช่าอยู่เคหะ
อืม
แล้วถามว่าเป็นหยังเราจั่งออกจากเคหะ
เราก็อยาก ย้ายมาอยู่ เพราะว่าตอนนั้นตาหน่อยถมที่ อืมอืม
ถมที่ แล้วก็
บัดนี้ก็ถมที่แล้ว ก็รอเวลาดิน ลุงใดก็สูบน้ำใส่ครับ คนอื่นก็อาจสิมองว่า มันไม่มีปัญญาหรอก ทำให้มันได้อย่างที่พูดก่อน แม่นบ่
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งน่ะพี่น้อง มันก็สิมีคนดีคนบ่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราก็คัดคนบ่ดีออกไป เราก็เก็บแต่คนดีดีไว้ แล้วก็มามีแรงผลักดันให้เรามาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน แต่กี้เราก็บ่ได้คิดดอกว่าเราสิได้เฮ็ดเร็วปานนี้
ก็ไป เราก็เก็บ
แม่น
แต่ว่าที่แรกสิ
สิเฮ็ดหลังน้อยน้อย
อืม ว่าจั่งใดก็ภายในปีนี้ต้องเฮ็ด
เฮ็ด
เรือนให้ได้
เฮ็ดกระต๊อบน้อยน้อยแหมพี่น้องเฮ็ดกระต๊อบน้อยน้อยพอแต่ได้อยู่
แบบก็ออกมาแล้วอืมแบบ แบบ แบบก็ปรึกษาลุงใดแล้ว ลุงใดเลยว่าเฮ็ดส่ำนี้มัน มันบ่มีหยังเดะน้อยว่าซั้น มันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาหม้องนั้นเดะ
ห่าเที่ยหมู่พวกมายามมึงสิให้เขานอนไสซั้นลุงใดว่า
อืม เป็นการเป็นงาน
อืมเป็นการเป็นงาน
ลูกเต้าใหญ่ขึ้นไปหน้าเดะ
ห่าเที่ยญาติพี่น้องทางเมียงมายามมึงสิให้เพิ่นนอนไสซั้น
อืม ที่แรกตาหน่อยสิว่าเฮ็ดห้องเดียว
เฮ็ดห้องเดียวแหมพี่น้องเนี่ย ห้องเดียวจั่งซี้
แล้วก็
เฮ็ดคือห้องเช่านั่นแหม
เฮ็ดห้องเดียว
เออ
แล้วก็
นอกชานออกมา
นอกชานออกมา
ปล่อยโล่งเบิดเลยจั่งซี้แหมพี่น้อง
อืม เฮ็ดแบบบ้านทุ่งแหม ในแบบเนาะ ลุงใดเลยว่า
ลุงใดก็เลยว่า เอ้า ห่าเที่ยญาติพี่น้องมาสิให้เพิ่นนอนไสซั้น
สิบ่มีญาติบ่ หมู่พวกมา
เที่ยเที่ยฝนตกฝนสาดฝนหยังสูสิพากันไปอยู่ไสซั้นเลาว่า
อืม
ฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยม สิพาลูกพาเมียไปอยู่ไสซั้นเลาว่า ก็เลยได้เฮ็ด
ก็ที่แรกก็
แต่ว่า
มีแต่ตัวบ้าน ก็ค่อยค่อย ตาหน่อยก็ค่อยค่อยแต่งค่อยค่อยเติมมา มันก็ มันก็เข้า เข้าเซตมัน
แต่ว่าบ้านหลังนี้เราบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินผู้ใดเด้อพี่น้อง
อืม
เราบ่ได้เป็นหนี้ เราบ่ได้ไปกู้ เอ่อ อิหยังเกาะพ่อ
กู้หนี้ยืมสิน
เออ
น้ำพักน้ำแรงเรานั่นล่ะ
เราก็เฮ็ด เราก็สร้างเอา บ่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐพี่น้อง
มีอยู่นี่
หนี้งวดรถ มีแต่หนี้งวดรถ หนี้งวดรถส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ก็หนี้เลี้ยงลูก
อืม
หนี้ตลอดชีวิตเลยแหละเลี้ยงลูก มันสิเลี้ยงเราบ่บุ บ่หวังให้ลูกเลี้ยงดอกพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นใหญ่ได้ไปเป็น เพิ่นบ่สร้างความเดือดร้อนเนาะ
ก็ ขอเป็นกำลังใจให้คนกำลังสิคิดสิสร้าง
แต่ว่าช่วงนี้โควิด
อืม มันก็อาจสิลำบากแหน่ช่วงนี้เนาะอืม
ของแพง
ก็เก็บเอาล่ะพี่น้อง มีคำเดียวว่าอดทน อดกลั้น อันไหน
อดออม
ที่อันไหนฟุ่มเฟือย อันไหนหรูหราที่เราบ่จำเป็น เสื้อผ้าจั่งซี้เราซื้อนำตลาดนัดก็ได้ จั่งเสื้อผ้าจั่งซี้เห็นบ่ ยี่ห้อนี้แพรวาสั่งมาตัวละร้อยหนึ่งเดะ แม่นบ่แพร
มัน มันติดยี่ห้อซื่อซื่อดอกพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามันก็ใส่ดี
มันใส่ดี เพราะว่าตาน้อยมักใส่เสื้อ
แพสั่งมาเป็น เที่ยละเป็น อั่น สี่ห้าตัวก็มาแบ่งกับตาหน่อย
อืม
ก็ใส่ มาแบ่งกับตาหน่อยใส่ ซื้อสีนั้นมา
เห็นบ่ นี่เห็นบ่
อะอือ
มันใส่สบายมันบ่ซับเหงื่อแหม เพราะว่าบางเที่ยเราอยู่ เราเฮ็ดงานจั่งซี้มันเหงื่อมันหยังออก
บ่ต้อง บ่จำเป็นต้องใช้ของหรูหราดอกพี่น้องอยู่บ้านนอกเรา ยามมีการมีงานจั่งเอ้จั่งแต่ง
เรา
พอได้เชิดหน้าชูตานำเพิ่น ถ้าอยู่ธรรมดาก็
เราก็แต่งตัวตามเหมาะสมตามบ้านเรานี่ล่ะ
แม่น แม่น บ้านเราบ่ต้องแต่งหยังเลิศหรู บ่ต้องใช้ของแพงแพงดอก ของถูกถูกก็ใช้ได้ แพรนี่สิบ่ยึดติดกับพวก
อยากให้เบิ่งโทรศัพท์จักหน่อย
วัตถุพวก อือ โทรศัพท์ตาหน่อยนี่พี่น้องเบิ่งบ่ได้เลย
เอาสติ๊กเกอร์หม้อก๋วยเตี๋ยวนั่นไปติดฝาข้างหลัง
ยามผู้ใด
ผู้ใดลางคนเอา
ยามผู้ใดโทรเฟซมาเนี่ยบ่ได้ยินดอก
ถ้าเปิดลำโพงเนาะ
บ่ได้ยิน ต้องโทรมาเครื่องแพแต่
ถามแพรว่าซื้อให้เครื่องของเครื่องนั่น เครื่องอันนั้น ซื้อให้ข้อยอะ
พัน พันหนึ่ง
เออ
เก้าร้อยบ่แม่นพัน
คือเจ้าคือบ่ใช้ว่าซั้น ข้อยบ่มัก
<laughs> เก้าร้อยกว่าบาทบ่แม่นพันดอก เขาลดราคา <chuckles>
ข้อยบ่มัก ข้อยบ่มักข้อยก็เลยบ่ใช้ ข้อยมัก
กล้อง
ข้อยมักเครื่องของข้อยนะ ถึงมันสิแตก ถึงมันสิอันนั้นก็
ข้อยย้านมันระเบิดใส่เจ้า
อืม มันก็ใช้ดีอยู่ มันยังใช้ได้แหม ไป ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวแพรวาสิเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวตาหน่อยสิ
เข้าไป
ซักผ้า
ให้ตาหน่อยซักผ้าให้เนเน่ บ่ว่าเนเน่เบิดชุดใส่
ซักผ้าพ่อแม่พร้อมล่ะ ไปก่อน สวัสดีครับ
เบิ่งไฟแช็กแหน่เด้อเฮ้ย
ไฟแช็กอยู่ไส
จักแหล้วสีฟ้าฟ้า
มาคาบไป มาคาบไป
คาบไปไส
คาบไปเล่น
ล้างมือก่อน